วนหาประตูทางเข้า โชว์รูมรถ อันนี้รอบที่สองแล้วนะจ๊ะ ผ่านไปหนึ่งรอบแล้วยังหาประตูเข้าไม่ได้ แต่บอกว่าเดี๋ยวจะจอดรถแล้วก็เดินหา ขับวนแต่ว่าหาประตูเข้าไม่ได้ ไม่รู้ว่าประตูอยู่ตรงไหน
Ingen brukt bil.
แต่ชื่อบริษัทตั้งอยู่ตรงนู้นแล้วนะ แต่มันเขียนว่าบรุกบีนมันไม่ใช่ อ่ะ เดี๋ยวจะขับขึ้นไปตรงที่จอดรถข้างบนเนี่ยเขามีป้ายบอกอยู่เนี่ย ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอ้า โอ้ย อันนี้รอบที่สองนะจ๊ะ อ๋อ น่าจะใช่นี่ไง สำหรับลูกค้า ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วนะจ๊ะ ประตูบ้านนี้ไม่เหมือนเมืองไทยเลย คันปาร์คฮัน อ๋อ เดี๋ยวจะเข้าจอดตรงเนี้ย เจอแล้วจ้า ประตูทางเข้า อายุสิเกน
Nei. Ikke sikker, men
<laughs> บอกว่าไม่แน่ใจนะว่าใช่เปล่า สิ่งแรกที่ต้องทำค่ะ
Nissan.
ดูนิสสันนาวาร่าสิ
502. Den koster jo 500 000.
Det er dyre. Den er 600.
Den bare koster 470.
เออ Det betyr Nissan det er veldig dyre <laughs> enn MG. ดำหมดทุกอย่างเลย สวยดี แต่ไม่รู้จะขับไปไหนเนาะ ขับไปเก็บเห็ดเหรอจ๊ะ